ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือแห่งปัญญาเล่มที่2นั่นเองนะครับในตอนที่13นะครับความหมายของชีวิตนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับว่าตอนที่แล้วเนี่ยผมพูดหลายเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะครับแล้วก็ความเป็นพระเจ้าในตัวเรานั่นเองนะครับในตอนนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวเรื่องการออกแบบดวงตาของมนุษย์ที่ไม่มีใครเปรียบเทียบได้นะครับ คืออย่างนี้ครับทุกส่วนของร่างกายมนุษย์เนี่ยล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงผลงานสถาปนิกและนักออกแบบที่ชำนาญการนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ เครือข่ายเซลล์นะครับหรือโครงกระดูกนะครับเทคโนโลยีหรือความพยายามทางวิทยาศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยไม่สามารถจำลองความซับซ้อนความแม่นยำและความยอดเยี่ยมของการสร้างสรรค์ของพระเจ้าได้นะครับในบรรดาสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหมดนี้ครับดวงตาเนี่ยเป็นผลงานชิ้นเอกนะครับที่น่าตื่นเต้นตื่นใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งซับซ้อนที่สุดชิ้นหนึ่งนะครับความซับซ้อนและการทำงานของดวงตาเนี่ยอยู่เหนือขีดความสามารถของเทคโนโลยีใดๆนะครับที่มนุษย์เนี่ยคิดขึ้นมานะครับคิดถึงขึ้นมานะครับทำให้ดวงตาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่น่าเกรงขามของงานฝีมืออันยอดเยี่ยมนะครับและอันศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวนะครับตัวอย่างเช่นครับขอยกตัวอย่างนะครับก็คือรูม่านตาของมนุษย์เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยเซลล์รูปแท่งมากกว่า120 ล้านเซลล์และเซลล์รูปกรวยประมาณ6ล้านเซลล์นะครับอยู่รวมตัวกันนะครับรวมกันอยู่ในพื้นที่ไม่เกิน1ตารางนิ้วนั่นเองนะครับ หากเปรียบเทียบกับให้เห็นภาพนะครับก็คือ1ตารางนิ้วเนี่ยมีขนาดเท่ากับสแตมป์นะครับ และในแต่ละพื้นที่เล็กๆเนี่ย126 ล้านเซลล์เนี่ยเชื่อมต่อกันอย่างเป็นเครือข่ายและแม่นยำและละเอียดอ่อนมากเลยทีเดียวนะครับเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการตรวจจับแสงสีเสียงนะครับและการเคลื่อนไหวนะครับทำให้เรารับรู้ถึงโลกที่อยู่รอบตัวได้อย่างชัดเจนเหลือเชื่อนะครับแล้วก็ความหนาแน่นและความซับซ้อนของสายเชื่อมต่อนี้ไม่สามารถเปรียบเทียบกับสิ่งที่มนุษย์สร้างได้ เซลล์รูปแท่งเทียนครับแล้วก็เซลล์รูปกรวยภายในจอประสาทเนี่ยได้รับการออกแบบด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับเซลล์รูปแท่งตรวจจับแสงและการเคลื่อนไหวในขณะที่รูปเซลล์รูปกรวยเนี่ยทำหน้าที่เป็น รับรู้เรื่องแสงและสีนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับการเดินสายที่ซับซ้อนทำให้เซลล์เหล่านี้เนี่ยสื่อสารกันได้ทันทีประมวลผลแสงที่เข้าดวงตาเรานะครับด้วยความเร็วที่น่าทึ่งความแม่นยำของกระบวนการนี้เหนือกว่ากล้องถ่ายภาพและอุปกรณ์ดิจิทัลใดๆมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับแม้ว่ากล้องที่ล้ำหน้าที่สุดยังต้องใช้เวลาในการโฟกัสปรับแสงและประมวลภาพแต่ดวงตาของมนุษย์เนี่ยทำทั้งหมดได้อย่างราบรื่นแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับแสงเนี่ยจะเข้าสู่ดวงตาผ่านกระจกม่านตาและรูม่านตานะครับแล้วก็ม่านตาเนี่ยจะควบคุมปริมาณแสงนะครับจากนั้นแสงก็จะไปโฟกัสที่เลนติน่านะครับซึ่งเป็นเนื้อเยื่อบางๆที่อยู่ด้านหลังของดวงตา และทีนี้ครับประกอบไปด้วยเซลล์ เซลล์รูปแท่งนะครับแล้วก็เซลล์รูปกรวยนับล้านเซลล์เลยทีเดียวนะครับเซลล์เหล่านี้เนี่ยจะแปลงแสงเป็นสัญญาณไฟฟ้าจากนั้นก็จะผ่านเส้นประสาทไปยังคอร์เทกซ์นะครับแล้วก็การมองเห็นของสมอง นี่คือจุดที่ความเจิดจ้าที่แท้จริงของดวงตามนุษย์เนี่ยชัดเจนและปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นเวลาที่แสงใช้การกระทบกับจอประสาทตาแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าและ ไปถึงคอร์เทกซ์การมองเห็นของสมองนั้นรวดเร็วอย่างน่าทึ่งตกตะลึงเลยทีเดียวนะครับรวดเร็วมากถึงขนาดที่กระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในไม่ถึง1ใน100วินาที ในชั่วพริบตานะครับสมองของเราเนี่ยได้การประมวลผลแสงจนกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นโลกในรายละเอียดความลึกซึ้งและสีสันที่ชัดเจน หากเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีณตอนนี้แล้วนะครับแล้วแม้แต่กล้องดิจิทัลที่ทันสมัยที่สุด ก็ยังต้องใช้เวลาในการถ่ายภาพประมวลผลข้อมูลและแสดงภาพบนหน้าจอนะครับในสถานการณ์ที่มีสภาพแสงที่แตกต่างกันเช่นห้องมืดจู่ๆก็สว่าง จากแสงสว่างจ้านะครับกล้องจะต้องใช้เวลาหลายนาทีเลยทีเดียวในการปรับแล้วก็โฟกัสใหม่ อย่างไรก็ตามครับดวงตาของมนุษย์เนี่ยสามารถปรับได้ในทันทีนะครับแล้วก็โดยการประมวลผลการเปลี่ยนแปลงของแสงโฟกัสแบบเรียลไทม์โดยไม่มีการเกิดหน่วงหรือล่าช้าที่สังเกตเห็นได้นะครับนอกจากนี้ครับแม้ว่ากล้องความละเอียดสูงที่สุดในปัจจุบันเนี่ยจะสามารถตรวจจับภาพรายละเอียดที่น่าทึ่งได้แต่ยังขาดความสามารถเมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถของดวงตาของมนุษย์ในการรับรู้ โลกแบบ3มิติเต็มรูปแบบพร้อมกับการรับรู้ความลึกที่ราบรื่นด้วยสีสันที่หลากหลายกล้องจะจับภาพนิ่งโดยดวงตาเนี่ยจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับสแกนและประมวลผลข้อมูลใหม่ทุกๆวินาทีช่วยให้เราเนี่ยเคลื่อนไหวและ ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้อย่างคล่องตัวนะครับความสามารถของดวงตาของมนุษย์เนี่ยในการเปลี่ยนสีจากแสงเป็นแสงมืดได้อย่างราบรื่นโฟกัสวัตถุที่อยู่ใกล้และไกลได้นะครับและรับรู้สเปกตรัมสีได้ทั้งหมดในขณะที่การปรับตามเปลี่ยนแปลงในมิลลิวินาทีนะครับซึ่งเขามีผลออกมาเลยนะครับถือเป็นผลงานวิศวกรรมที่ไม่มีอุปกรณ์ที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นได้ เทียบได้เลยทีเดียวนะครับความเร็วและการประเมินประสิทธิภาพที่ดวงตาและสมองทำงานร่วมกันเพื่อสร้างภาพนั้นน่าช่างมหัศจรรย์จริงๆนะครับ ครั้งต่อไปครับที่ท่านฟังเนี่ยได้ถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์นะครับ ลองนึกถึงเทคโนโลยีในมือถือของท่านฟังก็ได้นะครับ ลองนึกถึงเทคโนโลยีขั้นสูงสุดที่มีอยู่ในร่างกายของคุณเอง เมื่อคุณถ่ายภาพครับกล้องของโทรศัพท์เนี่ยจะจับแสงนะครับ ประมวลผลแสดงภาพไม่เร็วหรือซับซ้อนเท่ากับดวงตาของมนุษย์นะครับ และสมองของมนุษย์นะครับ แสงเนี่ยจะเข้าสู่ตรงจอประสาทของดวงตาเรานะครับ แล้วก็แปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า ซึ่งส่งผ่านเส้นประสาทตาด้วยความเร็วสูงนะครับ แสงจะสร้างภาพที่สมบูรณ์แบบในคอร์เทกซ์ในการมองเห็นในทันที กระบวนการที่รวดเร็วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรับรู้การเคลื่อนไหวความลึกและสีได้แบบเรียลไทม์โดยผสมผสานข้อมูลนะครับจากดวงตาทั้งสองข้างเข้าด้วยกันอย่างราบรื่นนั่นเอง ทีนี้ครับในดวงตาของมนุษย์เนี่ยไม่เพียงเป็นอุบัติเหตุทางชีววิทยาหรือผลงานจากวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นโดยสุ่มสี่สุ่มห้าเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นผลงานชิ้นเอกในการออกแบบอีกด้วยนะครับ ทุกแง่มุมของดวงตาเนี่ยตั้งแต่ความสามารถในการโฟกัสไปจนถึงความเร็วอันน่าทึ่งในการประมวลผลข้อมูลภาพล้วนชี้ให้เห็นถึงพระผู้สร้างนะครับอันชาญฉลาดความซับซ้อนในการออกแบบ การเชื่อมโยงที่แม่นยำของเซลล์และการสื่อสารที่รวดเร็ว ระหว่างดวงตาและสมองนะครับล้วนบ่งบอกถึงระดับของ วิศวกรรมศาสตร์นะครับที่เหนือกว่าสิ่งใดที่เราสามารถจำลองได้นะครับ ในความหมายของชีวิตครับ ทีนี้ครับจิตวิญญาณแต่ละดวงเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการเดินทางเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมครับเฉพาะตัวนะครับในการจุติสู่โลกแห่งวัตถุแห่งกาลเวลาอวกาศสสารไม่ว่าเราเนี่ยอาจจะอยู่ในขั้นตอนต่างๆของวิวัฒนาการและความก้าวหน้านะครับแต่หลักการพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังการดำรงอยู่ของเราคือการเรียนรู้ครับการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติของจิตวิญญาณของเราทุกคนนะครับและการเรียนรู้จะก้าวข้ามความแตกต่างหรือเจตนาของแต่ละบุคคล แม้ว่าเราจะพยายามหยุดการเรียนรู้ของตนเองไปก็ตามครับก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดนิ่งอยู่ได้นะครับเพราะจักรวาลเราเองเนี่ยก็อยู่ในสภาวะการขยายตัวตลอดเวลานะครับและเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับโดยพื้นฐานแล้วครับเราคือจุลภาคของกระบวนการขยายตัวของจักรวาลนี้ครับมีสิ่งใหม่ๆให้ค้นพบเข้าใจและตื่นรู้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นระดับส่วนบุคคลหรือในบริบทที่กว้างขึ้นของการดำรงอยู่นะครับการยอมรับความสามารถในการเรียนรู้โดยธรรมชาตินี้จะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับและสอดคล้องกับการคลี่คลายของจิตสำนึกของจักรวาลนั่นเอง การเปรียบเทียบของการเติบโตของต้นไม้เนี่ยสอนบทเรียนอันล้ำลึกเกี่ยวกับการเดินทางของจิตวิญญาณแก่มนุษย์นะครับแล้วก็แก่เราด้วย เช่นเดียวกับความสูงของต้นไม้ที่ได้รับการค้ำจุนโดยราก ที่อย่างลึกการที่เราก้าวขึ้นสูงสุดของจักรวาลทำได้โดยการก้าว ลงสู่จุดต่ำสุดของการดำรงอยู่นั่นเอง การลงไปสู่จุดต่ำสุดเรา ทำให้เราเนี่ยเข้าใจและชื่นชมประสบการณ์ของมนุษย์ในทุกแง่มุมนะครับตั้งแต่ความท้าทายความยากลำบากไปจนถึงความสำเร็จและความสุขนะครับการเดินทางครั้งนี้เนี่ยทำให้จิตใจเราเนี่ยขยายตัวและจิตสำนึกของเราเนี่ยพัฒนามากขึ้นนะครับอันนี้ผมยอมรับว่าเป็นจริงนะครับ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจและยอมรับความจริงสูงสุดของจักรวาลได้นะครับโดยพื้นฐานแล้วครับการที่เราดำดิ่งลงไปสู่ห้วงลึกของโลกแห่งวัตถุนั้นจะทำให้เราเนี่ยได้รับปัญญาความแข็งแกร่งและความเข้าใจที่จำเป็นในการก้าว ขึ้นไปสู่ขอบเขตสูงสุดของความเข้าใจทางจิตวิญญาณนั่นเองเช่นเดียวกับต้นไม้ที่เติบโตสูงขึ้นได้นะครับด้วยการหยั่งรากลึกลงไปในดินก่อนนะครับจิตวิญญาณของเราเนี่ยเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้ด้วยการดำดิ่งเข้าสู่ห้วงลึกของการดำรงอยู่ของมนุษย์ การเลือกที่จะจุติในโลกทางกายภาพนั้นครับให้โอกาสเป็นเอกลักษณ์สำหรับการเติบโตของจิตวิญญาณของเรานะครับและการค้นพบตัวเองในโลกแห่งจินตนาการซึ่งการแสดงออกมาเกิดขึ้นในทันทีนะครับโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆนั้นมีความท้าทายหรือโอกาสเพียงเล็กน้อยสำหรับการเติบโตส่วนบุคคล อย่างไรก็ตามครับในโลกของวัตถุโลกแห่งวัตถุเนี่ยการแสดงออกมาเป็นกระบวนการที่ต้องใช้แรงจูงใจพลังงานเวลาความพยายามและวินัยนะครับในกระบวนการแสดงออกในโลกแห่งกายภาพนี้ครับเราได้เดินทางอย่างล้ำลึกเพื่อค้นพบการเปลี่ยนแปลงของตนเองและเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายที่ทดสอบความอดทนความมุ่งมั่นและลักษณะนิสัยของเรา อุปสรรคแต่ละอย่างที่เราเอาชนะได้เป้าหมายแต่ละอย่างที่เราบรรลุได้ล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ความแข็งแกร่งภายในครับและความสามารถในการเติบโตของเราเมื่อเราผ่านพ้นความซับซ้อนของโลกแห่งวัตถุไปได้ เราก็จะเข้าใจตัวเอง และศักยภาพของตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกนะครับเราเผชิญกับความกลัวข้อจำกัดความไม่มั่นคงการเรียนรู้ที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านี้การเดินทางเพื่อควบคุมตนเองและวิวัฒนาการส่วนบุคคล เป็นส่วนพื้นฐานของประสบการณ์แห่งจิตวิญญาณของเราในโลกกายภาพนั่นเอง ลึกๆครับท่านฟังครับในตัวเราเองเนี่ยทุกคนเนี่ยมีคำแนะนำอันลึกลึกลับเลยนะครับซึ่งเป็นกระบอกเสียงกระซิบอันแผ่วเบานะครับที่คอยผลักดันเราไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องในขณะทุกขณะที่เราหายใจเสียงภายใน นี้มักจะเรียกว่าจิตใจที่สูงกว่าเรานะครับหรือการปรากฏตัวของพระเจ้านะครับอันนี้คือเรื่องจริงซึ่ง คล้ายคลึงกับแนวคิดเรื่องพระเจ้าก็ได้นะครับในพระคัมภีร์ไบเบิลหรือในศาสนาอื่นๆนะครับที่พูดกันเลยนะครับก็เป็นความเชื่อทุกๆอย่างนั่นเองนะครับเสียงนี้มุ่งมั่นหรือมุ่งหวังที่จะนำเราไปสู่การยกระดับจิตใจนะครับการตื่นรู้และการจัดแนว เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายที่แท้จริงในชีวิตของเรานะครับ เมื่อเราได้เรียนรู้และฟังคำแนะนำภายในและปฏิบัติตามภูมิปัญญาของมัน ด้วยความเชื่อและความศรัทธาในสิ่งที่ไม่รู้จัก การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งเกิดขึ้นครับ เมื่อเวลาผ่านไป ขณะที่เราเนี่ยใส่ใจกับบทสนทนาภายใน และการปรับการกระทำของเราให้สอดคล้องกับคำแนะนำของมัน จุดมุ่งหมายในชีวิตของเราเนี่ยก็เริ่มเปิดเผยออกมาต่อหน้าต่อตาเรานะครับ การปฏิบัติตามแนวทางภายในเสียงนี้ครับเป็นแนวทางการเดินทาง เข้าสู่การค้นพบตนเอง และการเติบโตทางจิตวิญญาณ ซึ่งต้องใช้ความอดทน ความกล้าหาญความเต็มใจ และการยอมจำนนต่อภูมิปัญญาของจักรวาล อย่างไรก็ตามครับ เมื่อทำเช่นนี้ได้ครับ เราก็จะเปิดใจรับความเข้าใจอันล้ำลึก ความสอดคล้องและประสบการณ์ต่างๆ ที่ส่องสว่างในเส้นทางของเราและเปิดเผย ให้เห็นความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของการดำรงอยู่ในชีวิตของเราเอง ตอนต่อไปครับ ตามข้างบนและข้างล่างนะครับ การจะเข้าใจการสร้างสรรค์จักรวาลเนี่ยและ ความเชื่อมโยงของคุณกับทุกสิ่งนั้นจำเป็นต้องเข้าใจว่าข้างบนเป็นอย่างไร ข้างล่างก็เป็นอย่างนั้นครับ เมื่อคุณเข้าใจแนวคิดนี้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ แนวคิดนี้เนี่ยจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการรับรู้ของท่านฟัง ซึ่งไม่สามารถละเลยได้เลยนะครับ ด้านบนเป็นอย่างไร ด้านล่างก็เป็นอย่างนั้นนะครับ การ สรุป หลักการของการติดต่อกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการสะท้อนหรือการสะท้อนระหว่างจักรวาลอันกว้างใหญ่ จักรวาลอันเล็ก จากอาณาจักรที่สูงกว่า และอาณาจักรทางโลก แนวคิดนี้สื่อถึงว่ารูปแบบของพลวัตที่สังเกตได้ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ จะสะท้อนออกมาในระดับที่เล็กกว่า เช่น ในชีวิตของแต่ละคน หรือแม้แต่ในจิตใจของมนุษย์ กฎนี้มีผลบังคับใช้กับทุกแง่มุมของการสร้างสรรค์ครับ ตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณ จิตใจ กายภาพ ตั้งแต่จักรวาลขนาดเล็กที่สุด ไปจนถึงจักรวาลขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ เราได้เห็นการปรากฏ กฎนี้ในโลกกายภาพนะครับ โดยเฉพาะในพืชต้นไม้ ตัวอย่างเช่นครับ รากของต้นไม้เนี่ยทอดยาวลงไปในดิน จนถึงลำต้นที่ทอดยาวขึ้นไปบนท้องฟ้า หลักการแห่งความสอดคล้องนี้ปรากฏให้เห็นชัดเจน ในปรากฏการณ์นับไม่ถ้วน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเชื่อมโยงและความสามัคคีที่แฝงในทุกแง่มุมของการดำรงอยู่นั่นเอง ท่านฟังดูรูปก็ได้นะครับ นี่คือรูปพ้าฝ่า นี่คือต้นไม้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ รูประบบประสาทนะครับ แล้วก็เซลล์สมอง นะครับ ก็คือ นั่นแหละครับ นี่คือตั้งแต่ จักรวาลนะครับ จักรวาลก็เป็นแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ ร่างกายมันก็คือจักรวาลนะครับ แล้วก็จักรวาลก็มีคล้ายๆแบบนี้นะครับ แม้แต่ดวงอาทิตย์ยังเป็นรูปร่างคล้ายๆกับเซลล์ของมนุษย์เลยนะครับ จาก ภาพครับด้านบนเนี่ยจะเห็นชัดได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างความเชื่อมโยงที่ชัดเจน ระหว่าง สิ่งที่ปรากฏตามธรรมชาติทั้งหมด ความสามัคคีนี้เกิดจาก โลกทางกายภาพที่แสดงออกถึงไฟฟ้า รูปแบบที่ซับซ้อนที่เราเห็นสังเกตเห็น ในรูปแบบต้นไม้รูปแบบธรรมชาติอื่นๆ ก็คือการแสดงออกทางธรรมชาติ การแสดงออกของพลังงานไฟฟ้า ไฟฟ้านี่เป็นแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังของโลกใบนี้นะครับที่ปรากฏขึ้น ไฟฟ้าเนี่ยให้พลังงานแก่ระบบประสาทของมนุษย์นะครับของเราและรักษาความมีชีวิตชีวาของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ดังนั้นเราจึงเห็นรูปแบบไฟฟ้าที่แฝงอยู่ในทุกสิ่งที่ปรากฏทั้งหมด รวมถึงโครงสร้างที่ซับซ้อนของต้นไม้และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆ เราจะเจาะลึกหัวข้อนี้ในตอนท้ายเล่มครับท่านฟัง โดยจะสำรวจในบริบทที่เหมาะสม ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเปรียบเสมือนกับจุลภาพ ของมนุษย์ ของโลกนะครับ ที่สะท้อนจังหวะและ วัฏจักรของโลกเช่นเดียวกับฤดูกาลเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอก วัฏจักรเหล่านี้เนี่ยก็ปรากฏชัดขึ้นในตัวเราด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นเมื่อฤดูร้อนมาถึงเนี่ยเราจะรู้สึกระดับพลังงานที่เพิ่มขึ้น อารมณ์ที่ พุ่งขึ้นนะครับ และแรงผลักดันมากขึ้นในการดำรงอยู่ตามความคิดของเรา ในการจำตำแหน่งภายในกับโลกธรรมชาติ ที่เน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างตัวเราเอง แต่ละคนกับจักรวาลที่กว้างใหญ่ ระดับโฟโบนันชีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่รวบรวมความแนวคิดที่ลึกลับที่สุดและล้ำค่าที่สุดนะครับ ระดับของฟิโบนันชีเนี่ยเชื่อมโยงกับจักรวาลขนาดเล็ก ซึ่งแสดงของเกลียวภายนอก เข้ากับจักรวาลขนาดใหญ่ ซึ่งแสดงด้วยเกลียวภายในได้อย่างเป็นเอกลักษณ์นะครับ สิ่งที่น่าทึ่งคือความสามารถในการดำเนินต่อไปอย่างไม่มีสิ้นสุดโดยไม่บิดเบือนนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงและคงไว้ซึ่งความกลมกลืนความงามโดยธรรมชาติ สัญลักษณ์เป็นพยานถึงความเชื่อมโยง อันนิรันดรของทุกสิ่งนะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยสะท้อนหลักการเหนือกาลเวลาที่ควบคุม ทั้งสิ่งที่เล็กที่สุดและด้านที่ใหญ่ที่สุดของการดำรงอยู่นั่นเอง ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอให้ค่ำคืนนี้ครับมีแต่ความสุขและสงบครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ผมรักท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้ไม่ได้นะครับ ความเชื่อทุกศาสนานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมกับความมั่นคงมั่งคั่ง และ พลังงานที่รุ่งเรืองที่ไหลเวียนในตัวผมรวมไปถึง พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวผมด้วยนะครับ จิตใต้สำนึกจิตสำนึกของผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่นำพาผมมาพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง และชีวิตที่ดีขนาดนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับความมั่นคงมั่งคั่งจากจักรวาลด้วยนะครับ จริงๆครับท่านฟังทุกท่านในเรื่องของ ร่างกายมนุษย์และจิตใจมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากในสำหรับผมนะครับ ตั้งแต่ผมมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยรู้สึกว่า ชีวิตได้เรียนรู้อะไรเยอะมากนะครับโดยเฉพาะว่าในหลาย ๆ เรื่อง เทคโนโลยีต่างๆ ที่ผมได้เรียนรู้มานะครับแล้วก็รวมไปถึงศาสตร์ต่างๆ ที่ผมได้เรียนรู้มา ทุกอย่างที่ผมได้เรียนรู้มา ที่สุดของที่สุดของชีวิตของผมก็คือจิตวิญญาณภายในข้างในสุดๆนั่นเองจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกของผมเองนะครับที่ผมเนี่ยชอบเรียนรู้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ